บางทีความเจริญรุ่งเรืองกลับทำลายพระกายของพระคริสต์มากกว่าการข่มเหง
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ 10 กันยายน การรักโลกเป็นเหมือนหนามที่ปกคลุมชีวิต ลูกาบทที่ 8 ข้อ 14 ที่ตกกลางหนามหมายถึงคนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้ว และขณะที่ดำเนินชีวิตอยู่ ความกังวล ทรัพย์สมบัติ และความสนุกสนานของชีวิตนี้ ก็รัดพวกเขาจนทำให้ผลไม่เติบโต อ่านเพิ่มเติม ลูกาบทที่ 8 ข้อ 5 ถึง 14
ดินประเภทที่3ที่พระเยซูกล่าวไว้ในคำอุปมาเรื่องผู้หว่านพืช ปัจจุบันมีคริสเตียนจำนวนมากอยู่ในจำพวกนี้ ผู้เชื่อกลุ่มนี้คือผู้ที่รับพระวจนะของพระเจ้าไปแล้ว ทั้งยังยึดมั่นในพระวจนะอย่างสัตย์ซื่อแม้ถูกข่มเหง แต่กลับมีใจหมกมุ่นอยู่กับการงานในชีวิตของตัวเองมากเกินไป เมล็ดที่หว่านลงในหัวใจของเขาจึงถูกปกคลุมและไม่เกิดผลเหมือนกับวัชพืชในสวนที่ขโมยสารอาหารที่จำเป็นทั้งหมดไป ทำให้ต้นไม้ขาดสารอาหาร ดังนั้นทั้งความกังวลใจและความสนุกของโลกนี้ก็สามารถทำให้พระวจนะหยุดเกิดผลได้ เพราะใจของพวกเขาจะท่วมท้นไปด้วยความกลัวและความอยากได้อยากมีอยู่ทุกวัน จากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาคริสตจักรจะเติบโตทั้งในด้านขนาดและเข้มแข็งในช่วงที่ถูกข่มเหงนั่นก็เพราะว่าระหว่างถูกข่มเหงนั้นเรามักจะจัดลำดับความสำคัญได้ถูกต้อง เราจะตระหนักว่าชีวิตเราอยู่ในพระคริสต์ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่ 14 ข้อ 6 ไม่ใช่วัตถุสิ่งของ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมลูกาบทที่ 12 ข้อ 15 และเราจะเอาความคิดจิตใจทั้งหมดของเราไปจดจ่ออยู่ที่พระองค์ ด้วยเหตุผลเดียวกันนี้เอง บางทีความเจริญรุ่งเรืองกลับทำลายพระกายของพระคริสต์มากกว่าการข่มเหง แม้ว่าพระเจ้าจะปรารถนาอวยพระพรลูกของพระองค์ด้วยความมั่งคั่งในฝ่ายธรรมชาติ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมสดุดีบทที่ 35 ข้อ 27 และพระธรรมมัทธิวบทที่ 6 ข้อ 33 แต่การกังวลเรื่องเหล่านี้กลับเป็นการปกคลุมพระวจนะและทำให้ไม่เกิดผลอย่างที่ควรเป็น พระเยซูตรัสว่าผลจากคนประเภทนี้จะไม่สมบูรณ์ เขาจะแสดงผลบางอย่างออกมา แต่มันจะเล็กและบิดเบี้ยวไปจากที่มันควรจะเป็น คุณเคยรู้สึกหงุดหงิดใจไหม เมื่อคุณต้องทนกับผลแคละแกน และไม่สามารถรับประสบการณ์แห่งชีวิตที่ครบบริบูรณ์อย่างที่พระเยซูเตรียมไว้ให้สำหรับคุณ ลองตรวจสอบชีวิตของตัวเองว่ามีหนามอยู่ไหม ลองมองดูว่าความกังวลใจหรือความปรารถนาในโลกปกคลุมพระวจนะของพระเจ้าอยู่หรือเปล่า หากคุณประพฤติตามพระวจนะที่เขียนไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 6 ข้อ 19 ถึง 34 ด้วยการแสวงหาอาณาจักรของพระองค์ก่อนในทุกๆด้านของชีวิต ใจของคุณก็จะกลายเป็นดินดี พระวจนะก็จะเกิดผล และคุณก็จะชื่นชมยินดีในพระพรทุกประการที่พระเจ้าปรารถนาจะมอบให้กับคุณ
ให้เราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนในทุกๆด้านของชีวิต ใจของเราก็กลายเป็นดินดี พระวจนะก็จะเกิดผล และเราก็จะชื่นชมยินดีในพระพรทุกประการ
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้จิตใจของลูกเป็นดินดี ที่ตอบสนองพระวจนะของพระเจ้า รักพระเจ้ามากกว่าสิ่งอื่นใด ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน